สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้แน่นอนครับ พูดเรื่องอื่นไม่ได้นะถึงวันนี้ผมว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปเดือนนี้
ครับ
แถลงกำหนดนโยบายต่างๆนะเพราะ
ตอน
คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยในงาน Vision for Thailand ที่จัดโดยเนชั่นกรุ๊ปเนี่ย
พอแต่แลนครับ
มีข้อเสนอให้กับ public ให้กับรัฐบาลให้กับประชาชนไทยเยอะแยะหมด
ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นที่จับตาเฉพาะในประเทศไทย
ครับ
จับตากันทั่วโลกเลยเนื่องจากว่า
ทูตมาเพียบนะ
ทูตจาก 18 ประเทศมา
โอ้นี่นะเอาจีน
สื่อ กับสหรัฐ
อิสราเอลสหรัฐ
อังกฤษ
อังกฤษมาครบมา
สวิสมาหมดครบนะและก็สื่อต่างประเทศก็มานะครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นในทั่วโลกและสุดท้าย
โอ้มาหมด สนใจมา
น่าจับตามากกว่าแถลงนโยบายรัฐบาลนะ
<laughs> และเป็นโจทย์นะให้คนได้คิดเยอะ
อย่างนี้นะ คุณผู้ชมเชื่อไหมเวลา
ครับ
ครับ
ชั่วโมงกว่าๆที่คุณทักษิณชินวัตรออกไปสะท้อนแง่มุมและข้อเสนอแนะในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่มองเข้ามาว่าประเทศไทยเจอปัญหาอะไรและควรแก้แบบไหนต้องบอกว่ามองทั้งภาพประเทศเลยนะคนวัยขนาดนี้ยังชาร์ปและก่อติดสถานะของประเทศไทยต้องบอกว่าสุดยอดมาก
มีข้อเสนอแนะเยอะไหม
เขาบอก
โอ้โหพี่ช้างแต่ละหัวข้อเนี่ยนะ
มาดูภาพใหญ่ตอน1 ชั่วโมงที่คุณทักษิณแบบ สรุปว่าประเทศไทย
ก็มีอะไรหนี้ครัวเรือน
เนี่ยเห็นไหม
นี่แก้หนี้ครัวเรือนเนี่ยเสนอ haircut หนี้นะเสนอ
ครับ
haircut เลยทำไม haircut หนี้สถาบันอะไรพวกธุรกิจได้
อ้าวทำไมไม่ได้เริ่มต้นใหม่
ทำไม haircut
แฮคัดหนี้ประชาชนไม่ได้เห็นไหม
เพราะถ้าแหกคัดปั๊บเริ่มต้นใหม่เลย
โอ้โหไม่
ถูก
ประชาชนเนี่ยนะที่ได้เงินมาก็จับจ่ายใช้สอย
มีเงินในกระเป๋าลดหนี้ด้วย
อันที่
ดู
Haircut แล้ว
สองดิจิตอล วอลเล็ตทำต่อ
digital wallet ชัดเจนครับ กันยานี้ฮะกันยานี้ 14.5 ล้านคน
แต่ปัญหาก็คือว่าต้องตั้งครม.ให้ได้ก่อนนะ
ใช่ 14.5 ล้านคนเนี่ยคุณทักษิณบอกว่าโอ้โหเสนอแนะไปแบบ
ครับ
แจกเงินสดเลย
นี่ เรื่องของใต้ดินเศรษฐกิจนอกระบบขึ้นมาในระบบ
ใต้ดินก็
โอ้โห
เศรษฐกิจบนดินเนี่ยมีแค่ 49% เองนะ
ครับ
51% อะใต้ดินนะ
โอ้เป็นใต้ดิน
ใต้ดิน
นอกจากใต้ดินแล้วมีเงินไหลออกไปข้างนอกด้วย
เพราะว่าเวลาอยู่ใต้ดินแปลว่าอะไรเงินไม่เข้าระบบ ภาษีไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
51% เป็นเศรษฐกิจใต้ดินและก็บอกว่าไอ้พนันต่างๆเวลาเน็ตกันแล้วไหลออกปีเป็นแสนล้านเลย
ครับ
ใช่
และก็ต้องปรับโครงสร้างภาคอุตสาหกรรม
โอ้นี่ อุตสาหกรรม นี่
ไม่เอาอุตสาหกรรมแบบเดิม
อ่า
Geopolitics ก็ให้เตรียมรับมือความขัดแย้งเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ตัวหาตังค์
มันมีน่าสนใจที่แบบ
ใช่
ครับ
ทำไมเขามีฟุตบอลลีกทำไมไม่จัดมวยไทยลีกบ้าง
เห็นไหม
นี่ไอ้ตรงนี้นะ
แล้วก็ท่องเที่ยว
เนี่ย ดูกับคนวัย75นะ76แล้วคิดถึงมวยไทยลีก
ท่องเที่ยว
คิดถึงท่องเที่ยวโอ้เพิ่มมูลค่าอีก
เพิ่มมูลค่า
ครับ
ขยายสุวรรณภูมิปรับปรุงสนามบินต่างจังหวัด
Entertainment Complex
ผมก็
อันเนี้ยถ้าเอา Entertainment Complex มาเศรษฐกิจนอกระบบเข้าเลย
เข้า
ใช่ Entertainment Complex เนี่ย ผมก็ถามนะว่าถ้าเอาเฉพาะข้อเสนอแนะว่าถ้าเฉพาะกรุงเทพเนี่ยควรมีกี่
ครับ
license ผมบอกว่าดูกรุงเทพแล้วต้องมี2 license
สองลายเส้น
สองใบอนุญาต
ให้แข่งกันให้แข่งกัน
ครับแล้วก็การลงทุนภาครัฐขนาดใหญ่
โอ้ มีถมทะเลที่บางขุนเทียนเหรอตรงไหน
ใช่ อ๋อ
โอ้นั่นเนี่ย
นี่พี่วีตอนนั้นนะผมจำได้ตอนคุณทักษิณคิดเรื่องบางขุนเทียนก็เป็นที่ที่หนึ่งลากยาวไปเลยสามารถที่จะทำกรีนได้เลยนะ
20 บาทรถไฟฟ้าจะทำได้เนี่ยรัฐบาลต้องเวนคืน
เวนคืน
สัมปทานมาแล้วก็
ตอนที่พูดเนี่ยเจ้าสัวรถไฟฟ้าอยู่สองที่นะ ใช่ไหม
ครับ
ใช่ ทำได้ไม่ได้นะลองไปหามุมว่าถ้าจะขับเคลื่อนกระตุ้นการลงทุนสำหรับประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลใหม่ที่กำลังฟอร์มและเสนอแนะต่อนโยบายประกาศเป็นนโยบายต่อรัฐบาลนะ
ครับ
ของรัฐบาลเนี่ยจะเอาไปใช้แค่ไหนผมว่าน่าสนใจมาก
ครับ
เพราะนั้นในช่วงแรกนี้ในเบรกแรกนี้ไปดูที่ว่าการเริ่มต้นตั้งแต่บอกว่าแก้หนี้ภาคเรือนหนี้ประชาชนแห่คัดหนี้มีข้อเสนอแนะอย่างไรจากคุณทักษิณชินวัตรครับ
วันนี้ คนไทย และประเทศไทย ติดกับดักหนี้ ทำให้เดินไม่ออกวิ่งไม่ออก หนี้สินของรัฐ มันแก้ไม่ยากนัก ถ้าทำให้ GDP มันโตได้ ตัวสัดส่วนหนี้สินต่อ GDP ก็จะลดไปเอง แล้วก็ถ้าขยายฐานภาษี ก็จะทำให้ สัดส่วนรายได้ต่อ GDP มันดีขึ้น ก็จะทำให้อำนาจการใช้หนี้มันดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เรามองเห็นอยู่แต่เรื่องของประชาชนนี่ครับ หนี้ของประชาชนวันนี้มันหนี้ครัวเรือนมัน 90% ไปแล้ว 91.2% แล้ว ก็ หนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้พวกบ้าน รถยนต์ วันนี้ผมไม่อยากเห็น คนไทย ถูกยึดบ้าน ต้องขนของออกจากบ้านที่เป็นซุกหัวนอนของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากเห็นคนไทย ที่มีรถขับรถไปทำงาน ถูกยึด วันก่อนผมลองคุยกับทาง ธนาคารดู เขาก็แนะนำว่า เป็นไปได้ไหม ที่วันนี้เนี่ย แบงก์ชาติเก็บ 0.4647% เนี่ย ถ้าจะเก็บครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ให้แบงก์พาณิชย์ เอาไปบริหาร หนี้ของรถยนต์หนี้ของบ้านเนี่ย ยอดจะได้ยอดหนี้ประมาณ1 ล้านล้านซึ่งจะไม่ทำให้เป็นหนี้เสียแล้วก็จะทำให้ คนไทยที่กำลังจะถูกยึดทั้งหลายเนี่ยอยู่ต่อไปได้หรือใช้รถต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่เขาเสนอ ผมฟังดูแต่ว่าก็ต้องให้รัฐมนตรีคลังเอาไปคิดดูอีกทีนะฮะ ก็เรื่องหนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ปรับโครงสร้างหนี้ภาคประชาชน แต่วันนี้เรามาดูภาคประชาชนเนี่ย เราทำให้เขาได้ไหม เรา haircut ภาค ธุรกิจได้ เราจะ haircut ภาคประชาชนได้ไหม อันนี้ก็ ฝากการบ้านนะฮะอันนี้ผมก็พูดถึงปัญหาก่อนนะ ก็ฝากการบ้านหน่อย เมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วคือปรับโครงสร้างหนี้ก่อนคือเอาโซ่ตรวนออกก่อนจะได้วิ่งได้ ก็ปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือน และธุรกิจ ให้ไปเดินต่อให้ได้ เรื่องนี้คงหนีไม่พ้นว่า รัฐมนตรีคลัง คงจะต้องคุยกันกับ ธนาคารสมาคมธนาคาร แล้วก็ บรรดา นักซื้อหนี้ทั้งหลาย ว่าจะแก้ปัญหากันยังไงเพื่อให้ มันเดินต่อไปได้ไม่งั้นมันเดินไม่ได้ นะครับก็ อันนี้เรื่องแรก ผมเชื่อว่าแนวทางมีเราคุยกันไว้เยอะ ท่านรัฐมนตรีคลังก็เคยเล่าให้ผมฟัง นะครับก็ เรา ต้องถือว่าเรื่องนี้เป็น priority แรกๆเรื่อง underground economy ครับ เมื่อกี้จะบอกว่าวันนี้ 50% ของ underground economy มันมีสองส่วนที่สำคัญใหญ่ๆก็คือยาเสพติด กับเรื่องของพนันออนไลน์ มีคนบอกผมว่าคนไทยนะ ขาดทุน ให้กับ ออนไลน์ต่างประเทศ ขาดทุนนะ ปีละ5 billion ก็คือประมาณ 170,000 กว่าล้าน ขาดทุนนะทุกปีเงินไหลออกขาดทุน เน็ตปีละ 170,000 ในประเทศ ยอด คือก่อนจะเล่นเนี่ยเขาให้เอาเงินไปฝากก่อน ยอดฝากประมาณ3 ล้านล้าน แล้วยอดเล่นกันเนี่ย500,000 ล้าน สมมุติว่าเราเก็บภาษีได้ เอาละเก็บสักสมมุติ300,000 ล้านก็ได้กัน เก็บได้ 30% 90,000 ล้าน 90,000 ล้านนี่ ถ้าเรา earmark ไปเลยว่า ตรงนี้ ใช้ส่งเด็กไปเรียนต่างประเทศจำนวนหนึ่ง จ้างครูเก่งๆจากต่างประเทศมาสอนเพื่อให้โรงเรียนกลายเป็นโรงเรียนสองภาษาหมด อีกส่วนหนึ่ง ใช้เงินตรงนี้ไปสร้างเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อให้การเรียนการสอนมันกว้างขวางขึ้นดีขึ้น คนจะได้เก่งขึ้น อีกอันที่เป็นปัญหาของเราที่เราห่วงอยู่ ก็คือ EV วันนี้ท่านทูตจีนและบริษัท EV คามาหลายคนของจีน คือเราเนี่ย จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเราหาความพอดีไม่ค่อยเจอ ตอนช่วงผมอยู่ ผมให้สนับสนุนอีโคคาร์ตอนนั้น EV ยังไม่มี เราก็อยากได้รถเล็ก ที่ประหยัดพลังงานเพราะตอนนั้นน้ำมันเริ่มแพง ก็เลยใช้โครงสร้างภาษีสัมปทานมิตร มาลดให้อีโคคาร์ พอ EV มา แล้วปรับโครงสร้างสัมปทานมิตรไปอีกอย่างหนึ่งแล้วไม่สนับสนุนอีโคคาร์ ตอนนี้โรงงานรถยนต์ที่ปิดทั้งหลายคือโรงงานอีโคคาร์ ปิดไปเยอะ EV เข้ามาแทน EV ของจีนมา ผมอยากจะขอร้องว่า หนึ่ง ขอให้ไทยเป็นฐานผลิตพวงมาลัยขวาได้ไหม พวงมาลัยซ้ายผลิตที่จีน พวงมาลัยขวามาผลิตที่ไทยเนี่ย เหมือนที่ คุณธนินเคยตอนนั้นเคยคุยกับ MG บอกว่าจะให้ไทยเป็นฐานผลิตพวงมาลัยขวา วันนี้เราก็อยากเห็น ไม่ว่าเป็น BYD หรืออะไร GWM หรืออะไรเนี่ยหลายอันยี่ห้อผมจำไม่ได้มันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี้ ก็อยากให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตพวงมาลัยขวาได้ไหม แล้วก็ ความขัดแย้งระหว่างประเทศณจุดนั้นจุดนี้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่ง ความไม่ลงรอยในเรื่องของการค้าระหว่างอเมริกากับจีน ก็ ทำให้ระบบที่เรียกว่า protectionism หรือระบบที่กีดกันทางการค้าเริ่มกลับเข้ามา ก็ทั้งเดโมแครตทั้งริพับลิกัน ซึ่งกำลังเลือกตั้งกันอยู่นี้อเมริกา เขาจะหันกลับมาดูว่า เขาขาดดุลการค้าที่ประเทศไหน แล้วเขาก็จะต้องมาดูว่าจะทำยังไง ถึงจะลดการขาดดุล นี่คือสิ่งที่เราเอง จะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะเราได้ดุลเขาอยู่ รัฐบาลนี้ เอาแน่ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เอาจริงเอาจังแน่ เราอยากจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในทุกรูปแบบ มวยมันไปแล้ว ค่ายมวยไทยนี่มีเต็มไปหมดแล้วทั่วโลก แต่ไม่มาตรฐานอาจจะไม่มี ถ้าเราจะ standardize ระบบมวยไทย เราก็จะสร้าง ecosystem ของมวยไทยขึ้นมาใหม่ ก็จะทำให้คนเกาะเกี่ยวมีรายได้จาก ecosystem นี้ เพราะฉะนั้นมวยเนี่ย วันนั้นผมแนะนำทีมซอฟต์พาวเวอร์ของมวยว่า เราเอามวยไทยทำเป็น ลีกเหมือนฟีฟ่าได้ไหมเหมือนฟีฟ่าทำฟุตบอลคือถ้าเราตั้ง ไอ้กติกา เป็น ให้คน มาแข่งอย่างพรีเมียร์ลีกค่าตัวนักมวยเท่าไหร่ค่าตัวนี้ต้องอยู่ในแชมเปี้ยนชิพหรืออะไรก็ว่าไป ก็อันนี้ ลองดูเพื่อจะให้มวยไทยเราเนี่ยมี standard อันต่อไปที่ผมอยากเห็นก็คือ การเพิ่มศักยภาพ และรายได้จากการท่องเที่ยว วันนี้เราดีมากแล้ว แต่อยากต้องยังมีรูมมีช่องที่จะให้ดีมากกว่านี้อีก เพราะเราอยู่ใกล้ จีนและอินเดีย สองประเทศนี้มีประชากร ตั้งเกินเศษ1/3ของโลกแล้ว นะครับเพราะนั้นก็ เรา ตลาดเรายังใหญ่ยังรับได้เยอะ แต่เพราะฉะนั้นเราคงต้องขยาย สุวรรณภูมิ ซึ่งวันนี้เราเปิด ทดลองรันเวย์ที่3นี่รันเวย์ที่3นี่นะผมถมดินไว้ ตอนผมเป็นนายกนะ17 ปีแล้วเพิ่งจะสร้างเสร็จ เพิ่งจะเพฟอ่ะคือ เทปูนเทคอนกรีตข้างบน เพฟเสร็จ เพิ่งกำลังทดลองใช้ จะเปิดเป็นทางการวันที่1 พฤศจิกา รันเวย์ที่3ช้ามากเลย นะครับเวลามีรันเวย์อันไหนเสีย ก็เครื่องบินก็ ลงได้น้อยลงก็เพิ่มเที่ยวบินได้เยอะ ต่อไปก็อาจจะมีรันเวย์ที่4มี terminal ที่2ทางภาคทางใต้ ซึ่งจะเข้าทางด้านมนาตาด ก็จะทำให้ รับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ใน Entertainment Complex เนี่ยมันจะประกอบด้วย หลายอย่าง สวนสนุกของเด็กบ้าง concert hall บ้าง สนามกีฬาบ้าง พื้นที่ที่เป็นคาสิโนจริงๆเนี่ย มีไม่ถึง 10% ของพื้นที่ที่เป็น Entertainment Complex อันนี้คือกติกา ที่เขาใช้กัน เราก็จะใช้กติกาแบบนี้ ก็คือให้มีพื้นที่คาสิโนเพียงไม่เกิน 10% ไม่ถึง 10% ของพื้นที่ทั้งหมด ต้องลงทุนแต่ละแห่งเนี่ย ในกรุงเทพต้องแสนล้าน ต้องลงทุนแสนล้าน ลงทุนน้อยๆไม่เอา มันไม่หล่อมันจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้ นะครับอันนี้ก็คือ เราจะถือโอกาสเติมในสิ่งที่เราขาดสิ่งใดเราขาด เราก็จะเรียกร้องให้พวกมาลงทุน Entertainment Complex ลงทุนโดยที่เราไม่ต้องลงทุน นะครับ การถมทะเล บางขุนเทียนปากน้ำ เพื่อที่จะ ได้พื้นที่ ขยายความแออัดของกรุงเทพส่วนหนึ่ง และสามารถให้เป็นเมืองสีเขียว และเป็นเมืองใหม่ ให้เฉพาะรถไฟฟ้าวิ่งเท่านั้น มีรถไฟเชื่อม แล้วก็ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพได้ เพราะ กรุงเทพเนี่ย น้ำทะเลสูงขึ้นทุกวัน น้ำอาจจะท่วมได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง เตรียมการเพื่อป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ ตั้งแต่วันนี้นะครับก็การถมทะเลก็ได้พื้นที่มากขึ้น ได้แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในเมือง นะครับ รถไฟฟ้า20 บาท ก็คง ต้องทำ เพราะว่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่า เราพูดไปแล้วเราต้องทำให้ได้ เพราะนั้นก็คง รถไฟฟ้า20 บาท เราอาจจะต้องเวนคืน รถไฟฟ้าที่เอกชนบริหาร กลับมา เป็นของรัฐแล้วจ้างเอกชนเป็นคนบริหาร แล้วก็เรากำหนด ค่าตั๋วเอง เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเอกชนเขาก็จะต้องมุ่งเรื่องของกำไรเขา มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ เราก็ต้องตั้ง Infrastructure Fund หรือว่ากองทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน เราอาจจะต้องคิดถึงเรื่อง การเก็บ congestion charge เพราะว่า เราเป็น น้อยประเทศมาก ที่มีความหนาแน่นของเมืองหลวง มีรถเยอะแยะแต่ไม่ยอมเก็บค่า congestion charge ซึ่ง congestion charge นี้เก็บมาก็จะเข้าสู่กองทุน infrastructure เพื่อเอาไปใช้สำหรับการ ทำให้ประชาชนสามารถเดินทางในราคาถูกขึ้น เขตทับซ้อนทางทะเล ความจริงเขตทับซ้อนทางทะเลนี่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเส้นเขตแดน หลักมันก็คือว่า ประเทศเราอยู่ตรงนี้มีไหล่ทวีปอยู่ตรงนี้ ลากไป200ไมล์ทะเลอันนี้ตามกฎหลักกฎหมายสากล ประเทศเพื่อนบ้านสมมุติกัมพูชา ไหล่ทวีปอยู่ตรงโน้นลากมา200ไมล์ทะเล เกยกันตรงไหนเราถือว่าเป็นเขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้น ถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่า แบ่งกันคนละ50เหมือนสิ่งที่เราทำกับ มาเลเซียมาแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักที่ คงต้อง ทำ เพราะไม่อย่างนั้น น้ำมันแก๊สที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกสัก ไม่เกิน20 ปีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มรังเกียจ ฟอสซิล จะไปใช้แต่ green อย่างเดียว เพราะนั้นก็ ถ้าช้าก็เท่ากับว่าทิ้งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ใต้ดิน ก็เลยต้องอาจจะต้องทำ แต่ทำเนี่ยผมกำลังให้เขาศึกษานะ ว่านอร์เวย์เนี่ยเขาทำยังไง ที่เอาผลประโยชน์ ที่เป็นธรรมชาติเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มาแบ่งกับประชาชนแบ่งผลประโยชน์ให้กับประชาชน โครงการ Digital Wallet จริงๆแล้วเนี่ย Digital Wallet มี เป็นการยิงนก3ตัว ด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศเราโตช้ามานาน GDP น้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะหนึ่ง มันไม่มีเงินในระบบเพียงพอ พอมองเห็นว่าเงินมันไม่พอ รัฐบาลก็จึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้กระตุ้นเนี่ยทำไมถึงใช้ดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด แต่วันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย จริงๆแล้ว ข้างหลังบ้านเนี่ย คือระบบบล็อกเชน ซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต อันที่สองก็คือว่า อยากให้คนไทย ถึงรากหญ้าเลย ได้เรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ยาก วันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะใช้ Facebook ก็เป็น ใช้ LINE ก็ได้ มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ดิจิทัลวอลเล็ตก็เข้าใจ และอันที่สามพอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ย digital wallet เนี่ย เรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไป อันที่สามก็คือในข้างหน้า เราจะได้ทั้ง Digital ID เราจะได้ทั้ง super app เพื่อให้คนเข้าไป one sign on เนี่ย ใช้กับ ทุกบริการของภาครัฐได้หมด แล้วก็ อีกหน่อย รัฐก็อาจจะออกบอนด์ ขายประชาชนรายย่อย ผ่าน digital wallet ซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ย เพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไป นี่คือสิ่งที่เราหวังว่า digital wallet จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เป็นไงครับพี่โอพี่ช้างโอ้โหช้างจริงๆนะ
โอ้แบบว่า
มาเริ่มต้นว่าด้วยหนี้ครัวเรือนเลยนะ
และคนฟังจดจ่อเลยนะ
โอ้
ว่าข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยเนี่ย
ครับ
หมายถึงอะไรเพราะรู้ว่าพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยฟังเยอะ
ฟังเยอะบอกว่าโอ้ทำให้ปลดล็อกไปได้เยอะนะครับ
ต้อง ครับ
รัฐม
เอางี้นะ
นตรีพรรคเพื่อไทยมากี่คนได้ไหม
โอ้ เกือบ 20 กว่าคนนะ
เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะนะ
10 กว่าคนนะและ
นี่ ที่เน้นนะบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันมากดิจิตอลวอลเล็ต ในมุมคิดของคุณทักษิณนะมองว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยยิงปืนนัดเดียวนกได้3ตัว
ครับ หนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
นี่แน่นอน
สองระบบบล็อกเชน
ให้คนไทยได้เรียนรู้เรียน
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
สามคืออะไร
ต่อยอดบริการของภาครัฐครับ
ต่อไปเวลาติดต่อราชการอะไรไม่ต้องไปที่สำนักงานแล้วใช้ระบบนี้เลย
ครับ ใช้ไอ้นี่แหละ
ใช่
ครับ
ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายและก็ราชการเวลามันใช้บล็อกเชนเนี่ย
นี่วิธีคิด
แฟ้มเอกสารไม่ต้องรอไง มันจะมีระบบเลยว่า
มันเจาะกันไปหมดมันร้อยกันเรียงกันไปหมด
14.5 ล้านคนที่คาดว่ากันยาจะได้แจกเป็นเงินสดเนี่ย
ครับ ครับ
มาจากพวกไอ้ฐานเดิมของบัตรคนจนน่ะกับคนพิการ1 ล้าน
คนด้อยคน
พิการด้อยโอกาส
เรียกว่าคนเปราะบาง
เปราะบางเนี่ย
นะฮะ
รวมแล้วเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว 14.5 ล้านคนมีงบเพิ่งประกาศในราชกิจจาเมื่อวานวันก่อนเนี่ย 122,000 ล้านนั่นคืองบเพิ่มเติมปี 67 และงบกลางอีก
และมีงบกลางอีก 20,000ล้าน
20,000 ล้านต้องหาอีก300นะ
เอาอยู่
โอ้ยสบายมากสบายมาก
ครับ
ครับ
ตอนนี้กระทรวงการคลังกับสำนักงบกำลังไปจัดสรรและก็คงประกาศใช้เหมือนเดิม
นี่ ทางกระทรวงการคลัง รักษาการรัฐมนตรีและอนาคตรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะ
คุณพิชัย
คุยกับผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องแบบว่าต้องมีครม.เร็วนะ
เราต้องรีบ
เพราะไม่งั้นอนุมัติไม่ได้
กันยา
ต้องทันนะ
ใช่เพราะบอกว่ากันยาจะได้เงินไง
เพราะงบนี้ต้องจ่ายในกันยานะ
แต่ว่าถ้าไปตรวจประวัติเป็นเดือนเนี่ยไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เปราะบางไม่ต้องตรวจเพราะเข้าทะเบียนแล้ว
ไม่ใช่รัฐมนตรีเปราะบางเหรอ
นั่นคือวิสัยทัศน์ในหลากหลายข้อนะของคุณทักษิณในการพลิกฟื้นประเทศโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแต่เบรกหน้าจะไปไหนฮะยังมีแนวคิดที่บอกว่าเป็นคิดนอกกรอบของคุณทักษิณอีกมากมายครับ